บนที่ที่ว่ามันเป็นที่ลาดชันที่จะเป็นเนินนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆเขาไม่มีเมื่อก่อนนี่คือรถนะครับ รถ จำพวกเครื่องจักรอะไรอย่างนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ เส้นทางอะไรมันก็ไม่มี ทีนี้ก็เขาก็จ้างคนนะครับ จ้างคนขึ้นไปขุด ขึ้นไปขุดไปพังคันทัวทุกคน รู้จักไหมคันทัว คันทัวก็คือเป็นขั้นบันไดนะครับ เป็นขั้นบันได พังเป็นขั้นบันได จากที่ว่า ไอ้ ที่เป็นเนินเป็นเขาใช่ไหม เป็นเนินเป็นเขา แล้วก็มันเป็นลาดชันอย่างเงี้ย แล้วเราพังเป็นขั้นบันได ขั้นบันไดอะ เพื่อที่จะ ปลูกยางนะครับผม ก็ ไปถาง ถาง ถาง ถางเสร็จ แล้วก็ไป เอาจอบไปนะครับ เจ็ดคนแปดคนไปช่วยกันนะครับ ก็ตอนนั้นก็จ้างรายวันบ้าง จ้างเป็นต้นไปบ้างนะครับ เป็นต้นก็หมายความว่าเป็นหลุมอะนะครับ หลุมที่จะปลูกยางหลุมละ 40 บาท 45 บาทประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จ๋าจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนนะครับ เหนื่อยมากตอนนั้นนะครับ พอถึงเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนนะครับ ถึงเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนนะครับ พอเสร็จจากเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาทำงานรับจ้าง คือรับจ้างแรงงานต่อนะครับ รับจ้างแรงงานต่อ ก็ไปทำกับพ่อนะครับผม ก็ตอนนั้นไปกันเจ็ดแปดคน เอาจอบไปคนละเล่ม คนละเล่ม พร้าด้วยนะครับ แล้วก็คดห่อไปนะครับ คดห่อจากบ้าน เอาข้าวห่อไป เอาน้ำไปนะครับ เดินขึ้นไปบนเขานะครับผม แล้วก็ไปตัดคันทัว พังขั้นบันไดนะครับ คือการที่เขาจะปลูกยางนะครับ ยางแต่ละต้นนี่คือระยะห่างประมาณ 30 เมตรนะครับทุกคน ยางแต่ละต้นคือระยะห่าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ 30 เมตร ยางที่แต่ละต้นนี่คือระยะห่าง 3 เมตรนะครับทุกคน 3 เมตร หลุมหนึ่ง ขุดหลุมหนึ่ง 3 เมตร แล้วก็พังคันทัว พังขั้นบันไดไปอีก 3 เมตร แล้วก็ขุดอีกหลุมหนึ่งนะครับ ก็จ้างต่อหลุมนะครับ แต่ละหลุมนี่คือหลุมละ 40 บาทตอนนั้นนะครับ กว่าจะได้แต่ละหลุม ทุกคนลองคิดดูอะ เราไปพัง เอาจอบไปขุด ขุด ขุดให้มันเป็นขั้นบันไดอะ กว่าจะไปได้สัก 3 เมตรนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดไปเลยนะครับ มือนี่แบบว่าแตกเป็นปม แตกน้ำเข้าหมดเลย จากที่ว่ามือที่ว่าเคยจับปากกามานะครับ แตกเป็นน้ำเข้า แตกหมดเลย กลับมาถึงบ้านแม่เอามือจับมือมาดูเนี่ย โอ้ แม่นั่งน้ำตาไหลเลย ว่า <laughs> มือไม่เคยทำงาน เสร็จแล้วก็มาจับจอบ จับพร้า จับชะแลงนะครับ คือมันด้านเหมือนกับมือคนวัย 30-40 ไปเลยอะ แต่ใจสู้นะครับ ใจสู้ ตอนนั้นใจสู้ คืออยากจะช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระนะครับ พี่จ๋าต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าพี่จ๋าเกิดมาไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง ไม่ได้เกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ เกิดมาเป็นลูกชาวนาชาวสวนนะครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ กว่าจะได้ตังค์ไปโรงเรียน กว่าจะได้ตังค์ไป ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ เมื่อก่อนนี่คือก่อนที่จะไปโรงเรียนนี่ต้องเก็บยางก่อนนะครับขึ้นไปเก็บขี้ยางก่อน เก็บขี้ยางเสร็จนะครับ มาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ไปมือเหม็นไปเลยนะครับ ทุกคนไม่มีน้ำหอมนะครับเมื่อก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะรังเกียจบ้าง แต่คือเราทำงานนะครับ เราทำงานเพราะว่าครอบครัวเราไม่ได้ว่าจะร่ำรวยเหมือนกับครอบครัวอื่นเขาที่ว่าเขาเกิดมาแล้วเขามีครบทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเกิดมาเป็นลูกชาวนาชาวสวนลูกคนจนนี่มันน่ากลัวนะครับ ถ้าไม่ดิ้นรนนี่คือมันน่ากลัวนะครับ ถ้าไม่ดิ้นรนน่ากลัวนะครับ คือความอดอยากอะไรต่างๆนะครับ เหมือนกับที่เขาบอกว่ายุคข้าวยากหมากแพงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายุคพี่จ่านี่คือไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่คือสิ่งที่ว่าเราอยากได้ตอนเด็กๆอะไรต่างๆ เราก็ไม่ได้นะครับ เหมือนกับอย่างเช่นเพื่อนเขานะครับ เพื่อนก็ขี่รถจักรยานนะครับ ที่บ้านก็ซื้อรถจักรยานให้นะครับ คันหนึ่ง 1,000 1,500 สมัยก่อนนะครับ แต่พี่จ่าไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยนะครับ เห็นเพื่อนขี่จักรยาน ขี่จักรยาน ไอเราก็คือตามเพื่อนไม่มีขี่นะครับ ก็วิ่งตามหลัง <laughs> วิ่งตามหลังเขา เพื่อที่จะคือเพื่อที่จะให้ได้อยู่ใกล้กับจักรยานของเพื่อน เราไม่มีนะครับ เราไม่มี เมื่อก่อนนี้ไม่มีจริง ๆ นะครับ พ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยที่จะซื้อจักรยานมาให้ลูกถีบเล่นนะครับ เมื่อก่อน แต่บ้านคนที่ว่าเขามีอันจะกินหน่อยนะครับเขาก็ซื้อจักรยานมาให้ลูกนะครับ คันหนึ่งพันกว่า ยิ่งตอนนั้นนี่ยิ่งใส่เกียร์ได้นี่แบบว่าโอ้ยสุดยอด ใส่เกียร์ก็คือไอ้ที่ฟันเฟืองของมันนี่ขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น สี่ชั้นห้าชั้นนะ แบบนั้นเขาเรียกว่ารถที่ว่าเขาใส่เกียร์ได้ โอ้ยิ่งรถแบบนั้นนี่คือยิ่งหรูเลยนะครับ ขี่ไปตรงไหนนี่คือสมัยเด็ก ๆ เราอะนะครับก็เห่อมากเลยนะครับ คือเพื่อนขี่ไปตรงไหนเราก็วิ่งตามหลังไปนะครับ นั่นคือเป็นชีวิตของพี่จ่านะครับ สมัยก่อนนะครับ ผม โอเคนะครับ ไปถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ไปถึงการขึ้นไปทำสวนนะครับ ไปทำสวน ไปพังคันทัว ตัดขั้นบันได รับจ้างเพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็เอาไปเรียนนะครับ ผมก็ต้องเก็บเงินเก็บทองนะครับ พอจบจาก ม.6 ปุ๊บไปเข้าสมัครที่มหาลัยเรียนภาค กสบป เรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ ผม แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์นี่เพื่อที่จะไปทำงานนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เพื่อที่จะไปทำงานเอาเงินเก็บเงินมานะครับ เรียนบ้างแล้วก็เอามาซื้อกับข้าวมาจุนเจือครอบครัวนะครับ สมัยนั้นนะครับ การทำงานในวัยนั้นนี่แบบว่าโอ้ยสุดๆ มากเลยทุกคน แบบว่าเราไม่เคยโดนอะไรหนักๆ อะนะครับ แต่ถ้าใจไม่สู้นี่เรียบร้อยนะครับ แต่พ่อก็พาออกไปทำงานนะครับ พ่อก็กำลังใจดีนะครับ พ่อแกก็ทำให้ดูนะครับ ทำให้ดูเป็นแบบอย่างที่ดีให้นะครับ เราก็เดินตามรอยพ่อนะครับ ขนาดเราคิดว่าพ่อเขาเหนื่อยขนาดนี้เพื่อเราออกมาทำงานนะครับ เราก็อยากจะลองประสบการณ์บ้างว่าความเหนื่อยจากการทำงานมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ได้เป็นบทเรียนมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผ่านไปพอตอนอายุ 20 ปีนะครับ ตอนอายุ 20 ปีพอดีนะครับ แล้วก็กองทัพภาคที่ 4 นะครับ ก็เปิดสอบคัดเลือกนะครับ สอบคัดเลือกทหารกองหนุน เข้ารับราชการพลเรือนเข้ารับราชการนะครับ เป็น นายสิบนะครับ เป็นนายสิบทหารพรานตอนนั้นนะครับ ผมก็รุ่นของพี่จ๋าก็เป็นเจ้าหน้าที่โครงนะครับ โครงการ3/51นายสิบทหารพรานกองทัพภาคที่ 4นะครับ ตอนนั้นก็เปิดสอบ ลงภาคใต้นะครับ ผมเหตุการณ์ยังกำลังแรงเลยกำลังเดือดเลยนะครับพี่น้องลองคิดดูว่า ไอเหตุการณ์มันเริ่มปะทุขึ้นมาปี 47 นะครับ ปี 47ปล้นปืนปีเหลงนะครับกองพันพัฒนาที่ 4 นะครับ ไปปล้นปืนนะครับ ปี 47 48 49 50 ทุกคนคิดดูว่าเหตุการณ์มันแรงมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ แล้วก็มาปี 51 นะครับ ตอนนั้นพี่จ๋าลงมาอยู่ในพื้นที่นะครับ เข้าสอบนะครับ เข้าสอบรับราชการได้นะครับ ผมแล้วก็ฝึกนะครับไปฝึกเป็นโควต้าของกองทัพนะครับ เมื่อเราสอบได้แล้วนะครับ เราไปฝึกนะครับ ฝึกเอาความรู้ตรงนี้ที่ว่าเราได้ฝึกได้เรียนมานะครับ แล้วก็เอามาฝึกน้องๆต่อนะครับพอจบมาแล้วนะครับฝึกนายสิบจบมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาฝึกทหารพรานต่อนะครับทหารพรานก็เปิดรับสมัครมาจากพลเรือนนี่แหละทุกคนเขาก็ไม่เคยมีวิชาทหารติดตัวเหมือนกันนะครับ ฝึกยากนะครับ ฝึกยากการฝึกคนให้มีระเบียบวินัยนี่คือฝึกยากมากเลยนะครับ ตอนนั้นก็ฝึกของพี่จ่านี่1กองร้อยนะครับเปิดทั้งหมดนี่4กองร้อยเปิดทั้งหมด4กองร้อยเสร็จแล้วพี่จ่านี่ฝึก1กองร้อยนะครับ ตอนนั้นนี่คือฝึกตั้งแต่ท่าเบื้องต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ท่าเบื้องต้นซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน ท่าเดินท่าทำความเคารพยันมาถึงท่าอาวุธนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายเสริมกล้ามเสริมร่างกายให้แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับ คือกว่าจะได้ลงมาในพื้นที่ได้ใช้เวลา เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ2เดือนนะใช้เวลา2เดือนนะครับ ฝึกน้องๆจบแล้วก็เอาลงมารบเลยนะครับ ตอนนั้นนี่คือฝึกแบบเพื่อมารบโดยเฉพาะเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนที่ว่าเราลงมาใหม่ๆนะครับพี่จ๋าก็ลงมาประจำการในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะครับ ตอนนั้นอายุ 20 ปีทุกคน <laughs> คิดดู 20 ปีนี่ถ้า อยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าอยู่เป็นที่บ้านนี่คือเหมือนกับเด็กทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรก็ยังเที่ยวอยู่นะครับ ยังรักจะเที่ยวยังชอบเที่ยวอยู่ แต่ว่าพี่จ๋านี่คือลงมาเป็นหัวหน้าชุดแล้วตอนนั้นนะครับ ก็ไอเวลาในการเที่ยวของเรามันก็เคยผ่านมาแล้วนะครับ อายุ 15 16 17 18 ปีนะครับ ไอระยะเวลาที่เราเที่ยวเราหาประสบการณ์นะครับ มันก็พอมีมาบ้างนะครับ มาถึงอายุ 20 ปีก็สอบเข้ารับราชการนะครับ แล้วก็ มาเป็นครูฝึกฝึกเสร็จนะครับ แล้วก็ พาน้องๆลงมารบจริงในพื้นที่นะครับ ตอนนั้นพื้นที่ของพี่จ่านะครับ ก็ อยู่ในอำเภอรือเสาะนะครับ ผมตอนนั้นพี่จ่าอยู่ในอำเภอรือเสาะนะครับรือเสาะก็ตอนนั้นคือแรงมากนะครับทุกคนตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นในพื้นที่อำเภอรือเสาะนี่คือเหตุการณ์เยอะมากนะครับ เหตุการณ์เยอะมากและก็แรงมากเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เยอะนะครับ ผู้ก่อความไม่สงบผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับ เยอะแล้วก็บวกกับว่าเราลงมาอยู่ในพื้นที่ครั้งแรกนะครับ มาถึงนี่คือเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ทุกคนภาษาต่างๆก็ไม่รู้เรื่องภาษายาวีนี่ไม่รู้ก็พูดอะไรกันแบบว่าฟังไม่ออกเลยนะครับ ฟังไม่ออกไม่รู้เรื่อง เราใช้การสัมผัสใช้การมองด้วยสายตาว่าคนนี้เราเข้าไปคนนี้ก็เป็นมิตรไหมกับเรา หรือว่าเขามีลักษณะท่าทางยังไงนะครับเรา สังเกตแบบนี้นะครับ แต่ถ้าให้ไปคุย คุยไม่รู้เรื่องนะครับ คุยไม่รู้เรื่องแล้วก็เขานะครับเขาไม่คุยกับเราด้วยนะครับ ไม่คุยกับเรานะครับเราไปถามเขาก็คุยยาวีของเขาไปเขาไม่คุยภาษาไทยเลยนะครับ มาก่อนนะครับผมแล้วก็เขาหวาดระแวงนะครับหวาดระแวงมากกับทหารกับชุดดำนะครับ ตอนลงมาใหม่ๆพี่จ่าใส่ชุดเขียวชุดลายพรางนะครับ ใส่ชุดลายพราง เสร็จแล้วมีผ้าพันคอผ้าพันคอสีส้มนะครับเสร็จแล้วพอเปลี่ยนหลังจากนั้นปีหนึ่งปีสองปีเปลี่ยนเป็นชุดดำนะครับ ท่าทีที่ว่าเราเข้าไปในชาวบ้านชาวบ้านกลัวมากตอนนั้นนะครับ เพราะว่า ภาพลักษณ์อะไรต่างๆ ที่ว่าฝ่ายตรงข้ามมันไปทำ IO ตั้งไว้นะครับมันไปทำ IO ตั้งไว้ไปหลอกไปพูดกับชาวบ้านตั้งไว้ว่าทหารพรานนี่ใส่ชุดดำนี่ไอชุดสีดำเนี่ยมันโหดมันเหี้ยม มันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนาเข้าบ้านใครก็ปล้น ทันฉุดลูกสาวก็ฉุดไป ไปเจอสาวๆในป่ายางกรีดยางอยู่มันฉุดเอาไป ข่มขืนอะไรประมาณนี้มันเอาไปโจมตีนะครับ เมื่อก่อนนี่คือมันเอา สิ่งเหล่านี้เอาไปบอกเล่าชาวบ้านไปโจมตีชาวบ้าน ไปโจมตีกับชาวบ้านนะครับ เป็นการทำ IO นะครับให้เพื่อให้ชาวบ้านเขาโกรธเราให้ชาวบ้านเขาเกลียดเราให้เขากลัวเราเพื่อที่จะไม่ได้อะไรเพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านมาให้ความร่วมมือกับเราให้ความช่วยเหลือกับเรา นี่คือเป็นวิธีการที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาทำนะครับเขาทำ IO เพื่อดึงมวลชนนะครับ เพื่อดึงมวลชนดึงชาวบ้านให้ไปอยู่กับเขานะครับ ไม่มาอยู่กับทหารพรานนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็สู้ไม่ได้นะครับ คือกว่าจะเข้าถึงชาวบ้านก็ใช้เวลาเป็นปีกว่านะครับตอนแรกๆเข้าไปนี่คือเห็นนั่นแหละว่าชาวบ้านเขา เดินอยู่หน้าบ้านบ้างก็กวาดขยะเผาอยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับจ่าก็พาน้องๆเดินเข้าไปพอพาน้องๆเดินเข้าไปปุ๊บพอเขาเห็นชุดดำปุ๊บเขาก็ แต่คือเลยเข้าบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างกันปลุบปรับปลุบปรับปลุบปรับเดินผ่านหน้าบ้านนี่แบบเหมือนหมู่บ้านร้างเลยเหมือนไม่มีใครเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่คือแบบว่าเขาทำนู่นทำนี่ตามวิถีชีวิตของเขาอะนะครับ กวาดขยะหน้าบ้านเผาขยะบ้าง นั่งคุยนั่งโม้กันบ้างอะไรประมาณนี้ แต่พอเห็นทหารพรานเข้าไปเขาก็วิ่งหนีเข้าห้องกันหมดนะครับเขากลัว เขากลัวอะไรเขากลัวที่ว่าฝ่ายตรงข้ามไป ไปโกหกตั้งไว้ไปโจมตีตั้งไว้ ไปทำไอโอตั้งไว้ว่าทหารพรานมันโหดเหี้ยมมันน่ากลัวอะไรประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วพอเราเดินผ่านหน้าบ้านก็แบบปิดประตูเงียบกริบเดินผ่านไปนิดนึงเขาก็แหวกม่านดูนะครับ เปิดม่านแอบดูไอ้พี่จ๋าก็หันสายตาไปเห็นบอดี้นะครับพอหันไปเห็นปุ๊บมันก็เอาม่านปิดเลย ปิดเลยไอเรานี่คือไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแล้วก็บวกกับความกลัวด้วยบวกกับความกลัวด้วยเสร็จแล้วก็พอเห็นเขาแอบมองอีกอู้มันระแวงนะครับระแวงมันจะแอบยิงเราไหมว่าข้างหน้ามันมีอะไรคอยดักคอยเราบ้างว่าอะไรโอ้คิดมากนะครับทุกคนเมื่อก่อนตอนมาอยู่ใหม่ๆคิดมากคิดมากมากเลยนะครับแล้วก็บวกกับกลัวด้วยนะครับแต่ไม่รู้จะทำไงนะครับในเมื่อที่ว่า เลือกที่จะลงมาแล้วนะครับตัดสินใจเพื่อที่จะมาดูแลประเทศชาติมาทำพื้นที่ให้มันเกิดความสงบนะครับตัดสินใจลงมาแล้วตอนนั้นนะครับก็คิดว่าเอา ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นไงเป็นกันตายก็ตายแค่ครั้งเดียวเลยวะ <laughs> ได้ความคิดแบบนี้ปุ๊บก็ทีนี้ก็เดินเลยนะครับเดินออกทำงานเข้าหมู่บ้านเข้าพื้นที่ได้มันก็ปลอบตัวเองไปได้ อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับปลอบตัวเองไปได้อีกอย่างหนึ่งพี่น้องลองคิดดูถ้า สมมุติเหมือนกับ พี่น้องแนวหลังไม่เคยมานะครับไม่เคยมาในพื้นที่แล้วพื้นที่มัน เราดูจากภาพข่าวดูจาก ทีวีดูจากอะไรเหตุการณ์มันเยอะนะครับทุกคนแล้วอยู่ๆให้เราลงมาเดินอยู่ในหมู่บ้านเลยพี่น้องเป็นพี่น้องกลัวไหมครับ แล้วเป็นหมู่บ้านคิดว่าหมู่บ้านนี่โจรทั้งนั้นนะแล้วเราฟังภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับทุกคน อยู่ๆมันมาเดินลาดตระเวนพี่น้องกลัวไหมพี่น้องก็กลัวเหมือนกับผมนั่นแหละผมก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นไงเป็นกัน คือในเมื่อเราตัดสินใจมาแล้วนะครับ ในเมื่อเราชีวิตเรานี่สละ ยอมสละให้กับประเทศชาติไปแล้วนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิดไป คือได้ความคิดแบบนี้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิดไปชีวิตคนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวนะครับเกิดมาแค่ครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะครับ เราจะตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมันก็เป็นไรไปนะครับดีกว่าไปเที่ยว บิดรถแว้นอยู่แล้วก็รถแหกโค้งตายข้างถนนอะไรแบบนี้มันไม่คุ้มนะครับไหนๆก็ คนเราเกิดมาครั้งหนึ่งก็ตายครั้งหนึ่งถ้าจะตายสักทีก็ให้ตายด้วยการดูแลปกป้องประเทศชาติแล้ววะ พอคิดแบบนี้ก็มันมีกำลังใจในการปลอบใจตัวเองนะครับแล้วก็ได้ไปบัตรหน้าที่นะครับหลังจากนั้นใช้เวลาปีหนึ่งนะครับ